กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมและในวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมลูกอมดาวนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนั้นยังมีลูกอมดาวเหลือสัก 70,000นะครับผมไม่สามารถซื้อตัวละครแบบ140,000แสนเดียว120,000อะไรอย่างนี้ได้นะครับผมลุงก็อยากให้เรานั้นมองเหลือบห่างสายตาไปที่น้องอีโบไกรทองนะครับผมเพราะว่าลุงจะมาเล่นให้ดูแสดงถึงความโหดของน้องนะครับผมที่อยู่ในไอดีลุงมานานแสนนานจนจำไม่ได้แล้วเนี่ยสุ่มหาตอนไหนวะเนี่ย Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาเจอกับน้องจูนี่คริสต์มาสหรือจูน่ากันนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่ไม่มีปัญหานะครับผมไม่ว่าใครก็ตามที่ยืนต่อหน้าไกรทองจะต้องร้องว่า
และตาที่สอง
วู้หล่อจังแค่นี้เลยจบ <laughs> เพราะว่าความสามารถน้องพื้นๆมากเลยนะครับผมไม่มีอะไรหวือหวามากกว่าจะจัดเซตจี้ได้ลงตัวนะครับผมก็นานตั้ง3นาทีแน่ปกติลุงจัดเซตจี้แต่ละตัวละครแค่30วินะครับผม ขิงทำไมก่อน
12
เคเอาน้องเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลุงยังแพ้ตัวละครที่ไม่มีอะไรเลยแบบนี้ก็ควรพิจารณาแล้วนะว่า
ที่พิเศษ
70,000 นั้นจะควรซื้อน้องไกรทองหรือเปล่า ไม่โทษตัวเองเลยไม่
สร้างแลนด์มาร์ค
ลุงเก่ง และโหดและ น่ารักด้วยครับผม
6
โอเคเราจะวาร์ปมาตรงนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเราจะเอา
ตกพื้นที่พิเศษ
ความสามารถพิเศษของแมปนี้ แล้วก็กดตรงนี้ไปแล้วสามหลังออกไหมดึงออกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราก่อสร้างเนาะความสามารถในการดูดเราก็ติด ดูดแบบดูดที่ไม่ใช่ดูดแบบดึงนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่มีฟองตะบูด้วย
ตาฉันแล้ว
น่ารักไหมล่ะ ผมจะทำการถอยไปข้างหน้านะครับผม4เพื่อที่จะลงตัวนี้อีกรอบหนึ่ง
ตกพื้นที่พิเศษ
เรา นี่ไหมลองใช้ความสามารถของ ยังไม่ใช้ดีกว่า เพื่อรองเท้าติดแต่มันไม่ติดโจ๊ะ เฮ้ยเขาใช้โดรนเป็น ปกติแล้วอ่ะโดรนสร้างโล่อ่ะเราจะเอาใช้ล้างสถานะนะครับผม ในแมปนี้เนาะ ซึ่งน้องใช้เป็นอ่ะ ว้าวมากเลยอ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาจะทำการ Color Victory แน่ๆ ดูออกเลย <laughs> ใครจะดูไม่ออกบ้าง
2
แล้วเขาก็ป้ายสีเมืองนี้เราไปด้วย ใจร้ายที่สุดเลยครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อเขาจะทำเป็นแลนด์มาร์ค เพื่อจะกันเราอันนี้คือการเล่นแบบ super safe safe สุดๆไต้ฝุ่น
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว เมืองเราเมืองเดียวด้วย อืม
6
อือฮึ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ไปอยู่ข้างหลังด้วยนะอยู่ข้างหลังแล้วเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ไง
ตกพื้นที่พิเศษ
นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
โยนกลับหมดไม่สนลูกใคร
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ขออนุญาตทอย12โอ้ยทำไมเราทอย double ไม่ค่อยได้เลยอ่ะเพราะว่าเราไม่มีลูกเต๋ามังกรเหรอ
พื้นที่พิเศษ
แค่ลูกเต๋ามังกรเนี่ยนะ แค่ไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้เลย เลยเหรอ โอเคความสามารถในการดูดครับผมเรามี2ความสามารถเนาะมีความสามารถในการดูดกับความสามารถในการดึงนะครับผม ความสามารถในการดูดลุงเอาไว้ใช้กับ พวกก่อสร้างแลนด์มาร์คแล้วดูดถ้าดึงก็ตกแลนด์มาร์คแล้วดึงแต่บางทีมันก็ไม่ออกได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่เป็นไรหรอก จ้า วาร์ปมาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เราเสียตรงที่เราไม่มีความสามารถในการเริ่มต้น turn อะไรเริ่มวาร์ปตอนเริ่ม turn อ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
มันทำให้เราโจมตีค่อนข้างลำบากอยู่ นิดนึง
ตาฉันแล้ว
ก็มีนี่หว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ๊ะ เอ๊ะยังไง ยังไงนะ เออมันก็มีนี่หว่าทำไมลุงคิดว่ามันไม่มี ก็ไอ้สองตาแรกสอง turn แรกมันไม่ออกนี่นา
2
คนเรามันก็ต้องลืมกันบ้างปะ เครองเท้าติดจนได้ ตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยทำการดูดเขาครับ ความสามารถการดูดติดครับ เราก็บอย่านครับก็จัดไปอีกหนึ่งรอบครับ
2
ลงเมืองตัวเอง ติดตั้งกดสป กับดักสาปิง
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้เหมือนเดิม เปลี่ยนยัง อ๋อความสามารถที่เราอ่านตรงนั้นคือตอนเริ่ม turn เหรอ ไม่ใช่ ความสามารถ แบบตกเมืองแล้วก็วิ่ง เหรอ เอาลูกอ่านผิดเหรอเนี่ย แล้วก็เด้งไปยังเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับผมพร้อมกับขายเมืองครับ และน้องเขาก็ขายไหมครับผมยอมขายหรือว่ายอมล้ม ยอมขายนะครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นตัวละครที่แปลก เล่นแปลกๆไหนตาต่อไปนะครับผมเราก็มาเจอกับตัวละครที่นำมาขายในโลกอมดาวเหมือนกันกับเรานะครับผมก็คือน้องเกรตาเนาะ และเราก็ได้เล่นเป็นคนแรกด้วยนะครับผมแต่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า เรามี super shield อยู่น้องก็โจมตีเราได้ลำบากนิดหน่อย มั้งนะจ๊ะ กรู
สร้างแลนด์
อ๋อแล้วลุงก็ได้ทำการเปลี่ยนจี้นิดหน่อยนะครับผมก็คือการ เอาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
แลนด์มาร์ค
แป้นสามหลังออก เพราะคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ แต่เดี๋ยวได้ใช้แน่ ดูทรงแล้ว ได้ใช้แน่นอนล่ะ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
โอเคทำการเราจะไม่ทำการก่อสร้างสามหลังนะครับผมให้เขานั้นซื้อไปเล่นๆหรือว่าเราทำการสร้างดี เพราะว่ายังไงซะเขาก็สร้าง ไม่สร้างก็ได้ ให้รองเท้าติด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็ดพิษ I don't like เห็ดพิษ ปิ้ว โอเค11นะครับ แล้วเราขอลงเมืองตัวเองตรงนี้เนาะ
ตกพื้นที่
เพื่อที่จะให้ความสามารถในการ drop เราติดนะครับผมเพราะว่าเราเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ drop ถึง 60% ด้วยกัน เห็นไหม นี่ไม่ใช่55เอา เหมือนเวอร์ชัน dark เลยดีป่ะ โอเคทอย2นะครับผม
ตกพื้นที่พิเศษ
อุ้ยทำลายด้วย Gravity D เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเหมือนจะมีปัญหาละ ก็คือเขามี super shield แต่เราไม่มี debuff และ ไม่มี debuff ด้วย โจมตี
ทีมมอบรางวัล
1การทอยสามารถโจมตีได้แค่1ครั้งด้วยเพราะว่าเรามีความสามารถในการดึง บังแค่ให้ติดคุก แต่ super shield ก็การขังกงได้ ลำบากไหมล่ะ สุดๆไปเลย มันเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งพาจี้เยอะมากเลยอะ โห 70,000 หายุนลังผมขาวน่าจะดีกว่ามั้ง คิดว่านะ
ตาฉันแล้ว
กว่าจะพอ โอเคสักคนไม่รู้จักอ๋อ นี่ต้องโดนการก้าวกระโดดของฉันไหมล่ะ แต่ลงไปความสามารถของเราจะติดไหมเนี่ย โอเคเราก็ทำการขังกรงเขาได้นะครับผมแต่ดึงเขาไม่ได้ อ๋อดึงได้โล่หายมาละ2โล่ สวัสดี จึ๊บ เราก็จะถอยช่อง
2
ไปตรงนี้ อย่ามุดได้ไหม มุดแล้วมันก็ต้องวาร์ปน่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังกรงแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการทอยไม่9ก็10ไปตรงนู้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามุดมาตรงเนี้ยแล้วก็ลงตรงเนี้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาก็ไม่ได้จ่ายตังค์อยู่ดีเพราะว่าอยู่บน บล็อก อะไรบล็อกบล็อกเบอร์เอา
เจ๋งอะ
ไม่ติดอีก เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเขาจะไม่ได้จ่าย โถเอ้ย debuff ก็ไม่ติดทอย double ได้อีก
2
ลำบากกว่าเดิมอีกอะ หรือว่าผมต้องใช้อะไรที่มันแบบโจมตีแบบโบ้มโบ้มโบ้ม นี่เรามานั่งจัดจี้เซตกันตรงนี้เนี่ยนะ
2
ไม่ได้เลยครับผม หรือว่ามันก็ได้นะ โอเค รอจี้คีมุนมารอจี้ยอมลามาเถอะ ปีหน้านู่น อีกนานสุดๆ
ที่พิเศษ
หรือว่าเราหันผันตัวไปเล่นสายบิ๊ก เห็นไหมมีหลุมดำด้วย
ตาฉันแล้ว
กว่าจะโจมตีเขาติดอ่ะคุณผู้ชม ทอยเบิลก็ไม่ได้
เสี่ยงดวง
ไปยังสถานที่ที่เลือกแล้วท่านเลือกแล้ว วางตรงนี้ หลุมดำตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาดูดเราได้ไงก็เลยกันเขาไว้ก่อน ทำไมอะ
2
ฮอยเบิลเก่งเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
หายหมดเลย โดนดูดด้วย
ใช้การป้องกัน
อ่างกงไหมไม่
ใช้การป้องกัน
แต่เมืองแพงจังเลยนะ เฮ้ยเบิร์อะ เฮ้ย
2
หมวกมันเท่าไหร่อ่ะ หมวกมันอยู่ไหน35มาแสดงผลผม2%
ทีมมอบรางวัล
โอ้แพ้ ไม่น่าเชื่อ
เกือบชนะแล้วเชียว
เพราะอะไรอ่ะ ในตาสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่า
มาดูกันว่าใครจะได้
ไกรทองจะไม่ล่าจระเข้แล้ว
เย้
ไกรทองจะล่าแมงกะพรุนแทน
ได้เล่นเป็นคนแรก
ก็จะแทงให้พรุนเลย แต่ที่เราลุงยังไม่มั่นใจอยู่ดีอ่ะ มันติดอยู่ที่ความสามารถในการดึงแถวนี่แหละมันเอามาให้ทำไมอ่ะ 60% ดึงแถวอ่ะจะบ้าตาย กี่ปีมันจะติด แต่เราเอาดูดแถวมานะครับผมเพราะว่ามันเป็นจี้ใหม่
ตกพื้นที่พิเศษ
มองแค่นี้เลย จี้ใหม่น่าจะไหววะ ถามว่าไหวจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้เลย เคสไปสี่นะครับผมเพื่อเป็นการจบ turn เด้งด้วยไหมเด้งด้วยว้าไปเมืองของเราไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดด้วยเห็นไหม น่าจะมีประโยชน์กว่าตั้งเยอะ ไม่ไปเมืองของเราเลยเหรอ ตั้ง 50% ทอย4ครับผมทำการลงตรงนี้ปุ๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วมีเขามีถอยหลังไหมเขาไม่มีถอยหลังแต่เขามีการถอยเบิ้ล วนไปรอบๆตัวละครใหม่แต่จี้เก่าเปอร์เซ็นต์ยังจะเปอร์เซ็นต์ชนะยังจะเยอะกว่าตัวละครเก่าจี้ใหม่ ใหม่แล้ว ก็ใหม่อยู่เนี่ย2จี้เนี่ย เลือกพื้นที่จัดงานโอปิก
2
บัฟเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
บัฟพื้นที่ฝันลาย
6
แต่นี่มันไม่เหมือนพื้นที่ฝันลายมันเหมือนกับหลุมดำเลยทำไมมันเป็นเงาเงาอย่างนั้นวะ แปลกๆปรเอกแป๊กไม่แปลก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเราวิ่งสนามไฟฟ้าผ่านมาได้นะครับผมแล้วทำการดูดทั้งแถวอย่างนี้เป็นต้น แล้วเรานะครับผมก็จะกระโดดดึงดังมาตรงนี้เลยนะครับนี่บอกแล้วไงเราเป็นแมงกะพรุน
สร้างแลนด์มาร์ค
Slayer พื้นที่ดับไฟเหรอ ถามว่ากลัวหรือเปล่า ก็กลัวอยู่
2 ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ให้ทำไง ทำอะไรไม่ได้อะทำอะไรไม่ตกอะไม่ตกเราจะล้มยังไง นี่มันตรงนี้เลยนี่เป็นไงเป็นไง แล้วก็โดนดูดแล้วก็ไม่ติดเนี่ย ดูดติดยังติดแล้วเหอะ เราไม่มีเอามีหมวก โอเคมาได้ผ่านต้องสาบติดแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ ที่อ๋อ เฮ้ยจะโมโหทำไม โมโหดิทำไมจะไม่โมโห
4
เมื่อที่แพงที่สุด ดึงลงตรงนี้อ่ะโคตรสวยเลย
ใช้การป้องกันนะ
โอ้โห <laughs> ทำไมคุณถึงทำอย่างนี้กับผมครับ คุณ
ไม่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันจะจามไปมึง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผุดเมืองด้วย
เจ๋งอะ
อ๋อใช่พื้นอันนี้ของเราความสามารถ จิ้วจิ้ว
9
ต่อไปเราจะมีความสามารถจิ้วจิ้วแล้วนะครับผมขายเมืองครับรวมมะนาวเน่าคูณ4ด้วย ขายไหมหรือเรากดกู้เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ผมขอทำการถูกปล่อยออกมาจากกรงก่อน ซึ่งผมก็จะทอย12ไปข้างหลัง นี่เป็นไง
12
กรุณาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสัตว์นะสูงสุดนะครับผมสำหรับ โดรนสร้างโล่และสร้างเรื่อง
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเกิดว่าเราลงตรงเขาล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราตั้งกับดักสปริงเหรอ ดูทำไม เดี๋ยวก็ไปลงที่เดิมหรอก
แล้ว
ฉันไม่ได้อยากลงที่เดิมแล้ว
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
เราฆ่าเขาเลยเนาะ เราพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ถามว่าเขาตายไหม
ตาฉันแล้ว
ตายอยู่แล้ว คอยเบิ้ล2ไป
Double 2หยุดพักก่อนนะ
เลือกเมืองที่เอ้าเขาไม่ตายนี่ว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยละ ไม่ตายเห็นยังเลี้ยงโตโตด้วย
1
คอยหนึ่งได้ด้วย
ตาฉันแล้ว
บินไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
เมื่อไหร่ดีมัฟเกอร์จะหมด ฉันเกลียดดีมัฟเกอร์เกินเกินไม่ตายทั้งทีนะฮะ
เจ๋งอะ
ชนะ victory ก็ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าโมโห
เจ๋งอะ
ทำอะไรไม่ได้ชนะวิกแองเลย จบ
2
อย่าบอกนะว่ามีการวิก
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อนอนต้องนะการเออไม่ติดแล้ว เย้ กว่าฉันจะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอ้ยลำบากลำบนซะเหลือเกิน meta พวกนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครที่ไม่มี ทำลาย item ติดตั้งอ๋อมันจะทำลาย item ติดตั้งได้ก็ต่อเมื่อ จัดงานโอลิมปิกหรือเปล่าใช่ไหม ทำลายบล็อกพิเศษเงี้ยอะไรเงี้ยจะเล่นแบบ โคตรยากยากมากเลยอะหรือว่าถ้าเกิดมีจี้ที่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้อะก็ขอให้หา แต่จี้พวกนั้นอะมันก็น่าจะแพงแบบแพงหูฉีกประมาณแบบ เกิน 8,000 อะน่าจะประมาณ 20,000 ได้อะถ้าเกิดว่าจี้มันโหดขนาดนั้นนะ เฮ้ยเซิร์ฟไทยนี้ยิ่งเล่นยิ่งเครียดทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวนี้ตัวละครใหม่ๆตัวละครประจำเดือนก็ปิดกันไปแสนแล้วอะ เฮ้ยทำไงดี เศร้าจากคลิปนี้ลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเหลือบาดกว่าแรงเนาะเพียงแค่เรานั้นมองมุมกลับปรับมุมมองนะครับผมเราก็จะได้เห็นแนวทางในการชนะแบบใหม่ๆนั่นเอง นี่แหละคือข้อคิดที่ได้จากเกมนี้ เหรอ จุ๊บ